สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวน้ำตาตกเผยสภาพบ้านโครงการหรูหลังน้ำลดเสียหายเละเทะทั้งหลังล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสภาพบ้านหรูที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งในปัจจุบันนี้น้ำลดหมดแล้วทางผู้โพสต์จึงได้เข้ามาสำรวจบ้านของตนเองต้องเจอกับสภาพบ้านที่เสียหายพังเละเทะทั้งหลังซึ่งทางผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความในคลิปว่าเละขนาดนี้จะเอาเงินจากไหนมาปรับปรุงบ้านเราเหนื่อยเหลือเกินทั้งนี้หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจแก่เจ้าของคลิปเป็นจำนวนมากอาทิเข้าใจความรู้สึกบ้านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของความสุขกว่าจะมีเงินมาซื้อได้ทุ่มกายทุ่มใจแล้วมาเจอแบบนี้ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นต้นขณะเดียวกันก็มีผู้คนเข้ามาสอบถามว่าทางโครงการมีประกันช่วยเหลือหรือเปล่าซึ่งทางผู้โพสต์ได้ตอบกลับว่าตอนนี้ลูกบ้านกำลังฟ้องเพราะโครงการไม่ยอมจ่ายอ้างเป็นภัยธรรมชาติขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ